สวัสดีค่ะ เซลล์สาวขวัญนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเอารถใหม่ป้ายแดงนะคะ ของลูกค้าคุณสันติแสงงามนะคะ ขึ้นรถสไลด์นะคะ เพื่อส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงลูกค้าแล้วแล้วมาฟังสัมภาษณ์กับลูกค้ากันนะคะ
ค่ะ ชื่อคุณสันติแสงงามนะคะ ออกรถอีซูซูป้ายแดงกับเซลล์ขวัญค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านง่าย บริการถึงบริการถึงที่ สมุย
ถึงลูกค้ามืดหน่อยแต่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับการจองออนไลน์นะคะ แล้วก็ส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอีซูซุป้ายแดงนะคะ สามารถสอบถามพี่ขวัญได้เลยนะคะ เบอร์มือถือและ ไอ ดี Line นะคะ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หก สี่ หก หก เก้า ขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้าที่มาออกรถใหม่ป้ายแดงกับสาวขวัญค่ะ สวัสดีค่ะ